Good afternoon student grade 4เจอกันในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายวิชาสังคมศึกษา Teacher นะคะ จะสอนในเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะวิชา ที่เราจะเรียนก็คือสังคมใช่ไหมคะลูกเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วเนาะวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องผู้นำและก็ผู้ตามที่ดีในสังคมประชาธิปไตย นักเรียนก็ open your book on page นะคะ หน้าที่เท่าไหร่คะ 79 นะคะ หน้าที่ 79 ของนักเรียนเป็นต้นไป จะเป็นเรื่องผู้นำและผู้ตามในสังคมประชาธิปไตย วันนี้ teacher ก็มี วิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนได้ดูนะคะทำให้ได้เรียนกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้ คุณครูอยากทราบว่าถ้านักเรียนเนี่ยต้องเลือกหัวหน้าห้องหรือว่าหัวหน้ากลุ่ม นักเรียนจะเลือกจากเหตุผลอะไร แล้วนักเรียนเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมเราจึงต้องมีหัวหน้าในการทำกิจกรรมต่างๆ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องผู้นำและผู้ตามในสังคมประชาธิปไตย ในแต่ละสังคมเนี่ยจำเป็นต้องมีผู้นำเพื่อคอยชี้แนะให้คำแนะนำรวมทั้งดูแลให้ความช่วยเหลือผู้อื่น และต้องมีผู้ตามที่ปฏิบัติตามหน้าที่ของตน และตามคำแนะนำของผู้นำเพื่อให้กิจกรรมที่ทำเนี่ยเกิดความสำเร็จและสังคมเนี่ยเกิดความเรียบร้อยสงบสุข ผู้นำก็คือผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่ได้รับการยอมรับจากสมาชิกในสังคม ให้เป็นผู้นำในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ คอยชี้แนะ ดูแล กำกับ ให้ความช่วยเหลือสมาชิกคนอื่น เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ตามก็คือผู้ที่เป็นสมาชิกของกลุ่ม สังคม หรือชุมชนในระดับต่างๆ คอยให้ความร่วมมือกับผู้นำและสมาชิกคนอื่นๆ ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ลักษณะของผู้นำในสังคมประชาธิปไตย ผู้นำในสังคมประชาธิปไตยมีหลายลักษณะ ผู้นำตามธรรมชาติ เช่น พ่อ แม่ ผู้นำตามการแต่งตั้ง เช่น ผู้บริหารโรงเรียน ผู้นำจากการเลือกตั้ง เช่น หัวหน้าห้อง หัวหน้าชมรม ประธานนักเรียน บทบาทและความรับผิดชอบของผู้นำในกลุ่มสังคมต่างๆ ผู้นำในแต่ละกลุ่มสังคมเนี่ยมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบที่สำคัญสามารถจำแนกได้ดังนี้ กลุ่มสังคมระดับครอบครัว ผู้นำก็คือพ่อแม่ มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบในการทำงานเพื่อหาเลี้ยงสมาชิกในครอบครัว ดูแลให้สมาชิกทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดี ปลอดภัย มีความสุข และทำหน้าที่อบรมสั่งสอนให้บุตรเป็นผู้มีคุณธรรม กลุ่มสังคมระดับโรงเรียน ผู้นำคือผู้อำนวยการโรงเรียน มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบในการบริหารงานภายในโรงเรียน เพื่อพัฒนานักเรียนด้านความรู้ คุณธรรม จริยธรรม ร่างกายและจิตใจ ส่งเสริมการทำงานของบุคลากร และส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้แก่บุคลากรทุกคนในโรงเรียน กลุ่มสังคมระดับท้องถิ่นมีผู้นำหลายระดับ เช่น ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ผู้นำดังกล่าวเนี่ยมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบในการบริหารงานในพื้นที่ที่ตนรับผิดชอบ ตลอดทั้งดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนร่วมมือกันปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตามวิถีประชาธิปไตย บนพื้นฐานของหลักคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข กลุ่มสังคมระดับชาติ ผู้นำคือ นายกรัฐมนตรี มีหน้าที่และความรับผิดชอบในการบริหารประเทศ เพื่อให้ประเทศมีความเจริญก้าวหน้า มั่นคง เพื่อให้ประชาชนดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขและมีความเป็นอยู่ที่ดี บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ตาม ผู้ตามที่ดีมีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ ดังนี้ ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบ ร่วมแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจอย่างมีเหตุผลในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของกลุ่มสังคมหรือชุมชน ให้ความร่วมมือและช่วยเหลืองานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมให้ประสบความสำเร็จ ให้ความร่วมมือต่อผู้นำในการปฏิบัติงานให้บรรลุผลตามนโยบายที่วางไว้ คุณลักษณะและคุณธรรมจริยธรรมของผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีจะต้องมีคุณลักษณะและคุณธรรมจริยธรรมดังนี้ มีบุคลิกภาพที่ดี กิริยาสุภาพ การแต่งกายเรียบร้อยสะอาด มีวิสัยทัศน์ ไม่ล้าหลัง ปรับปรุงพัฒนางานให้ทันกับเหตุการณ์ มีความคิดก้าวหน้า มีเหตุและผล และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความมั่นใจในตนเอง การทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพ ควรปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ 1. เลือกประธานกลุ่มหรือผู้นำที่มีความรู้ความสามารถ 2. สมาชิกในกลุ่มร่วมกันวิเคราะห์งานที่ได้รับมอบหมาย 3. ร่วมกันศึกษารวบรวมข้อมูลที่ใช้ในการวางแผน 4. ร่วมวางแผนและมอบหมายงานตามความสมัครใจของสมาชิกในกลุ่ม 5. ร่วมดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ โดยประธานกลุ่มคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือ 6. ร่วมประเมินผลงานแล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาผลงาน 7. ร่วมรับผิดชอบและภาคภูมิใจที่ผลงานสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ 8. เผยแพร่และแลกเปลี่ยนผลงานเพื่อเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ ประโยชน์ของการทำงานกลุ่มมีดังนี้ สมาชิกในกลุ่มได้ร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน พัฒนางาน และเกิดความภาคภูมิใจในผลงานร่วมกัน ทำงานให้เสร็จเร็วและมีคุณภาพตามเป้าหมาย ฝึกการใช้หลักประชาธิปไตย เช่น การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ฝึกการนำหลักธรรมมาใช้ เช่น มีความอดทน มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย ฝึกการทำงานและสร้างนิสัยที่ดีในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ฝึกการทำงานอย่างเป็นระบบและเป็นกระบวนการ
โอเคค่ะ เป็นยังไงคะ เรียนจบกันไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ teacher นำวิดีโอมาให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะวันนี้เรามี homework แค่ 2 ข้อก็พอนะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษานะคะ Social Subject วันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนโจทย์และตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เขียนโจทย์แล้วก็ตอบคำถามลงไปในสมุดวิชาสังคมศึกษานะคะ ข้อที่ 1 ถ้านักเรียนได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มนักเรียนเนี่ยจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะนักเรียนก็เขียนตอบเนาะถ้านึกไม่ออกนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือวิชาสังคมศึกษาของเรานะคะ ในหน้าที่ 79 เป็นต้นไปนะคะ จะเป็นเรื่อง การเป็นผู้นำและผู้ตามในสังคมประชาธิปไตยนะคะ ข้อที่ 2 ถ้านักเรียนและเพื่อนในกลุ่มมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน นักเรียนควรจะทำอย่างไร เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันในกลุ่มเราจะปฏิบัติตนยังไงนะ เราจะแก้ปัญหายังไงดีนักเรียนก็เขียนตอบ teacher มานะคะโอเค วันนี้นะคะสำหรับวิชา Social Subject สังคมศึกษาของ teacher ก็มีเท่านี้นะคะลูก Goodbye ค่ะ